เนื่องจากตอนนี้ประชากรมีน้อยต้นเนาะเหลือแค่14ต้นเองในสภาพธรรมชาติพืชพอไปศึกษาก็พบว่ามันไม่ได้เหมือนชนิดไหนที่เคยตั้งชื่อมาก่อน ในวงการพืชศาสตร์แล้วก็ถือว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลก
ค่ะ
และชื่อพืชศาสตร์ก็คือ เมรัว โคราชเทนซีดนะครับซึ่งก็เราใช้ชื่อโคราชเป็นชื่อคำระบุชนิด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพระนาลืมค่ะเพญนภานักดีจากส่วนประชาสัมพันธ์ค่ะพาทุกท่านออกนอกเขตมทสค่ะมาทางถนนมิตรภาพนะคะเราอยู่กันที่ศูนย์อพสทคลองไผ่มทสนะคะซึ่งก็เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะกับบรรยากาศของการแถลงข่าวเปิดตัวแจงสุรนารีค่ะวันนี้พระอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันติวัฒนะท่านผอ.ศูนย์อพสทอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตสอบถามค่ะในส่วนของบอกว่าแจงสุรนารีเป็น ยังไงค้นพบครั้งใหม่ของโลกนะคะอยากให้อาจารย์ก่อนที่เราจะไปดูที่ต้นแจงนะคะอาจารย์คะอพสทนี่คร่าวๆนี่มีที่มายังไงคะอาจารย์
คืออพสทก็เป็นชื่อย่อของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับสำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่สวนจิตรลดานะครับแต่ว่าในปี 2561 ยกศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอพสทคลองไผ่ให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเรามีหน่วยพืชศาสตร์ที่จะ ไปบริการหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐนะครับทั้งส่วนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำโครงการพื้นที่ปกปักพันธุกรรมพืช
ค่ะ
นะครับเรามีนักพืชศาสตร์เข้าไปร่วมช่วยสำรวจหา รายชื่อพันไม้นะครับโครงการนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้ทำบัญชีรายชื่อทรัพยากรในท้องถิ่นแล้วก็ให้ประชาชนในท้องถิ่นหน่วยงานราชการในท้องถิ่นร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรพืชที่อยู่ในเขตอุทยานครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของอพสทท่านผู้ชมและความพิเศษนอกจากนั้นนอกจากท่านอาจารย์สันตินะคะซึ่งท่านเป็นคณาจารย์อยู่ที่มทสเนี่ย ได้ข่าวว่าทีมนักวิจัยที่ลงพื้นที่ค่ะในท้องถิ่นโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์เนาะแล้วก็ทางด้านพฤกษศาสตร์เนี่ยน่าสนใจมากอาจารย์ขาอยากให้อาจารย์ได้แนะนำทีมนักวิจัยอันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่ไปเจอต้นแจงนะคะอาจารย์เชิญค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ ป่าปกปักพันธุกรรมพืชตามโครงการอพสทของศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรนครราชสีมานะครับก็มีคุณอภิญญาวงศานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานส่วนทีมนักวิจัยก็มีรองศาสตราจารย์ดรหนูเดือนเมืองแสนนะครับซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการขยายพันธุ์พืชนะครับแล้วก็คุณปรารถนามาพรนี่ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโท ซึ่งเรา ให้ทำวิจัยในระดับปริญญาโทเรื่องของชีววิทยาการสืบพันธุ์ของพืชหายากชนิดนี้นะครับ เพื่อได้เข้าใจการดำรงชีวิตของมันเป็นยังไงนะครับ เนื่องจากตอนนี้ประชากรมีน้อยต้นเนาะเหลือแค่ 14 ต้นเองในสภาพธรรมชาติ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงให้ไปเป็นพื้นที่เกษตรหรือเป็นพื้นที่ชุมชน
ค่ะ
คือเมื่อก่อนบริเวณแถวๆนี้มันก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่พอประชากรเราเยอะขึ้น เราก็ต้องการพื้นที่ในการทำกินนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้นักพฤกษศาสตร์ก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาสำรวจ
ค่ะ
นะครับ ทางนักสำรวจของศูนย์อพสทคลองไผ่ก็มาร่วมกับทางคุณอภิยาก็เจอต้นไม้นี้ออกดอก
อ๋อ
นะครับ พอผมเป็นนักพฤกษศาสตร์เนาะผมเป็นนักพฤกษศาสตร์ก็คุ้นเคยกับการจำแนกพันธุ์พืช พอไปศึกษาก็พบว่ามันไม่ได้เหมือนชนิดไหนที่เคยตั้งชื่อมาก่อน นะนั่นหมายความว่าชนิดนี้ยังไม่เคยรับการตั้งชื่อทางพฤกษศาสตร์
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ในวงการพฤกษศาสตร์เราก็ถือว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลก
อ่า
นะครับแล้วเราก็ต้องตั้งชื่อพฤกษศาสตร์ให้มันถูกต้องตามกฎการตั้งชื่อสากลด้วย
ค่ะ
และชื่อพฤกษศาสตร์ก็คือ เมรัว โคราชเทนซีดนะครับซึ่งก็เราใช้ชื่อโคราชเป็นชื่อคำระบุชนิดหมายความว่าพืชชนิดนี้พบในจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้นนะครับซึ่งเราพบที่อำเภอด่านขุนทดกับอำเภอสีคิ้วเท่านั้นครับ
ค่ะ อ๋อในภาคอีสานนี่คือยังไม่มีการจด
ในณปัจจุบัน
ข้อมูลเขาอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะอาจารย์
คือจริงๆคนที่จะศึกษาด้านนี้ก็ต้องเป็นนักพฤกษศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการจัดจำแนก
อ่า ค่ะ
นั่นหมายความว่านักพฤกษศาสตร์เราก็มีน้อยนะนักพฤกษศาสตร์ก็เป็นอาชีพที่ใกล้จะสูญพันธุ์เหมือนกันเพราะไม่ค่อยมีใครมาเรียนเนาะทีนี้
ค่ะ อ๋อ
พอเรามาเจอต้นนี้เราก็เจอต้นที่หายากเหมือนกันไม่ค่อยมีใครมาพบแล้วก็ยังไม่ได้รับการศึกษาครับเมื่อศึกษาแล้วก็เป็นพันไม้ชิ้นใหม่ของโลกคือ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
ในกรณีมันเหมือนกับว่ายังไม่มีใครตั้งชื่อมาก่อนอย่างนี้ครับ
ทีนี้การค้นพบของอาจารย์ครั้งนี้ค่ะนอกจากที่เราจะได้ทราบว่าโอเคมีแจงพันธุ์ใหม่ของโลกมาแล้วโดยพื้นเพเดิมสรรพคุณแจงนี้โดยทั่วไปชาวบ้านเขาใช้ทำอะไรคะอาจารย์ฤทธิ์ทางยาเป็นยังไงคะ
คือต้นนี้เนี่ยทางด่านขุนทดชาวบ้านเขาก็เรียกว่าแจงเลื้อยนะครับเพราะว่าเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกึ่งเลื้อยและดอกเหมือนแจง
ค่ะ ค่ะ
แต่จากข้อมูลที่มีมายังไม่มีการใช้ประโยชน์พืชชนิดนี้เลยครับ แต่ว่าพี่น้องเขาก็คือต้นแจงสยามซึ่งเราก็พบทั่วไปในเขต อีสานเรากับทางตะวันตกนะครับแจงสยามนี่ก็เมลัวไซอาเมนซีดก็พบครั้งแรกในประเทศไทยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ที่จังหวัดกาญจนบุรีชนิดนี้พบครั้งแรกที่
อืม
สีคิ้วนี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับ สรรพคุณของต้นแจงสยามก็เขาใช้ยอดอ่อน ช่อดอกอ่อนซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกรา
ค่ะ
ซึ่งชาวปักธงชัยเนี่ยจะเอามาดองฮะเอามาดองกินเหมือนผักกลุ่ม
อ๋อ
แล้วก็เอามาต้มน้ำแล้วก็ล้างหน้านะครับก็มีความเชื่อทำให้ตาสว่างขึ้น
อ่า <laughs> ตาสว่าง
บางคนก็เล่าให้ฟังว่าถ้ากลับมาปักธงชัยไม่ได้กินยอดแจง ดอง
ค่ะ
นะครับดองเหมือนผักกลุ่มเลย
อ๋อถ้าบอกผักกลุ่มนี้จะคุ้นเคยรู้จักค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ คือปีนึงต้องกินหนึ่งครั้งอ่ะ แล้วเป็นช่วงจังหวะที่เขาออกช่วงปีใหม่พอดี นะครับส่วนสรรพคุณทางยานะครับต้นแจงชนิดนั้นนะครับก็
อ๋อ
รากต้มบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยนะครับแล้วทั้งต้นก็ภูมิปัญญาไทยนะครับใช้แก้มาลาเรีย
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ค่อยมีข้อมูล ในการพิสูจน์ทางเภสัชวิทยาเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นข้อมูลทางภูมิปัญญาส่วนแจงที่นี้เนี่ยไม่มีข้อมูลเลยครับงั้นตามหลักการทางชีววิทยาเนี่ยพืชที่อยู่ในสกุลเดียวกันย่อมมีลักษณะที่คล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็เป็นไปได้ว่าพืชชนิดนี้อาจจะมีสรรพคุณสมุนไพรทางยาพอดีตอนนี้มันน้อยต้นเนาะมันมีอยู่แค่
ค่ะ
14 ต้นถ้าตัดไปวิเคราะห์ทำห้องแลบเดี๋ยวก็หมดป่าพอดีรอให้เราเพาะขยายพันธุ์ให้มากก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสู่งานวิจัยพวกสกัดสารแล้วก็ทดสอบคุณสมบัตินะครับโดยเฉพาะเรื่องของการต้านแบคทีเรียไม่แน่อาจจะต้านโควิดก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ นี่
ไม่มีใครรู้เนาะ
ตอนนี้ยังไม่มีเอกสารแบบอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าอยู่ในช่วงการศึกษาค้นคว้าวิจัย
ยังไม่มีการ ครับ คือ
ค่ะอาจารย์คะ step ต่อไปเนี่ยวันนี้เห็นว่าเรามาลงไว้ที่อันนี้คือส่วนหนึ่งของพื้นที่ตรงไหนอะคะ
อันนี้คือพื้นที่ธรรมชาติเลยนะครับต้นที่เกิดขึ้นเองเกิดอย่างนี้เลยครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะตัดยงตัดหญ้าทางผอ.ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเนี่ยท่านก็กรุณาช่วยทำรั้วล้อมป้องกันนะครับให้รักษาต้นอยู่ส่วนทางศูนย์รับอบต.ไข่ก็เก็บเม็ดไปเพาะครับ
อ๋อคือเขาเกิดอย่างนี้เลย ค่ะ ค่ะ
พอเก็บเม็ดเพาะเสร็จแล้ว2 ปีเนาะมันงอกเป็นต้น นะครับวันนี้เราก็มาปล่อยป่าคืน30 ต้นเพื่อดูอัตราการรอดนะครับแล้วปรารถนานี่ก็เดี๋ยวก็ทำที4ทำวิทยานิพนธ์ต่อทำวิจัยต่อนะครับเพื่อให้เข้าใจ
อ๋อ ค่ะ อ๋อน่าสนใจ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำไงถึงจะเราอนุรักษ์มันก่อนนะครับรอการใช้ประโยชน์ก่อนเพราะมันยังมีต้นน้อยเนาะถ้ามีต้นเยอะๆเดี๋ยวค่อยว่า
ค่ะ ตอนนี้ก็คือแผนแรกคือเร่งขยายพันธุ์เขาก่อนค่ะ
เร่งขยายพันธุ์ก่อนครับเร่งขยายพันธุ์
ทีนี้หลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็จะได้เห็นว่าทางกายภาพเขาเนี่ยต้นแจงบางคนบอกว่าถ้าไปเจอตามป่านี่เขาเจอเป็นต้นหญ้าต้นหนึ่งนะคะแต่ว่านี่ก็เป็นถือว่าเป็นมิติใหม่ของการค้นพบซึ่งทางด้าน
เป็นไปได้ครับ
นักพฤกษศาสตร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะและก็เราเป็นกำลังใจให้นะคะทีนี้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าเร่งขยายโดยใช้ตัวเมล็ดเขา
ครับ
จะนี่เขาเรียกฝักเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เป็นผลนะครับเป็นผลสดนะครับเนี่ยที่เราเห็นผลเนี่ยนะครับอีกสัก
อ๋อเป็นลูกเขาค่ะ ค่ะ
น่าจะไม่เกิน 2-3 อาทิตย์นะเขาจะกลายเป็นผลสีเหลืองเป็นผลสุกและข้างในก็จะมีเม็ดประมาณ
1-2 เมล็ด
ค่ะ
1-6 เมล็ดได้มั้งเนี่ยแล้วแต่ความยาวของฝัก
ของฝัก
นะครับเราก็เอาเม็ดไปล้างแล้วก็เพาะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเพาะในห้องแลบนี่อัตราการงอกก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เพาะลงดินก็ประมาณ
ค่ะ
60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับเราไม่เห็นนะฮะต้นกล้าแสดงว่า ถ้าต้นแม่มันตายติดโรคไปนี่ก็สูญพันธุ์ไปเลย
ก็คือไปทั้งชุดเขาเลย
ไปทั้งชุดเลยทีนี้เราก็ต้องพยายามเอาต้นกล้าจากการเพาะเม็ดมาคืนนะครับและการเพาะเม็ดก็ทำให้พันธุกรรมมันหลากหลายขึ้นนะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์และก็นักวิจัยทุกๆท่านมากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับทีมนักวิจัยเดี๋ยวเราจะได้คงทราบข่าวต่อไปท่านผู้ชมค่ะว่าในส่วนของสรรพคุณทางยาหรือเมื่อศึกษาขั้นตอนต่อไปแล้วเนี่ยการขยายพันธุ์ความหลากหลายทางชีวภาพนอกจากเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมนะคะระบบนิเวศต่างๆของเขาแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของภาคอีสานเราด้วยค่ะอาจารย์ค่ะและก็ของโลกด้วยนะคะในการนำมาใช้ประโยชน์ในลำดับต่อไปสำหรับวันนี้พอลล่าเพญนภานักดีจากสวนประชาสัมพันธ์ต้องลาไปก่อนอาจารย์สวัสดีนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ